ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้างเนาะแล้วเราก็มีเครื่องเล่นจริงๆเราไม่ต้องหยอดตุ๊กตาอย่างเดียวก็ได้เนาะ เรามันมีเครื่องเล่นอะไรเยอะเดี๋ยวเซียนชาร์ปเนี่ยเขาจะไปขี่รถไฟตอนนี้รอคิวอยู่ทุกคน
เมื่อกี้บอกอยากขี่ไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่เห็นอยู่ตัวใหญ่อยากขี่
ตอนนี้ครับหลังจากคลิปเดี๋ยวพี่วาฬจะแปะลิงก์นะครับที่พี่วาฬเนี่ยหัวร้อนกับเซียนชาร์ปเนาะ
ครับ
คุณหัวร้อนไหม
ร้อน
โดนไปเยอะครับตอนนี้เหรียญขาดแคลนแล้ววิธีการหาเหรียญง่ายที่สุดเลยครับใช้ฝีมือครับหาจากเพื่อนนี่แหละครับทุกคน เห็นตู้นี้ไหม นี่เอาคนละ10 บาทประมาณ10 บาทหาเหรียญจากเพื่อนง่ายประมาณ10 บาทนี่ทุกคนตู้เนี้ย20 บาทเราจะมีกติกาคือครับถ้าเราเข้าประตูนะครับก็จะเสีย10 บาทครับทุกคน
ประตูละ10 บาทเลยเหรอ
ประตูละ10 บาทเลย
โอ้ยโหดอ่ะ
แต่ว่าเราจะมีผู้ช่วยครับมีโกครับทุกคนนี่ครับ แต่ให้อนุญาตให้วางแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กเอาไงดีอะจับฉลากนะ
ใครดวงดีได้ตัวใหญ่
จับฉลากเอาก้อยนะคนชนะเลือกนะคุณเอาก้อยนะผมเอาหัวนะ โอ้คุณชนะเลือก
มองไม่เห็นเลย ได้อะไรฮะ
ก้อยครับผมรู้ว่าคุณเลือกตัวนี้ใช่ไหม
อะไรอย่าเอา
ไอ้โหทุเรศมากเลย นี่เอาไปกันประตูโอ้โห
โอ้พี่ช้างเป็นตัวใหญ่ฮะ
แทบจะมิดเลย
ต่อให้
ก็ได้นะจะวางตรงไหนก็ได้แล้วกัน
นะฮะ
นี่ เริ่มกันเลยทุกคน
จะโกงเกินไปหน้าประตู
ที่ไหน เฮ้ย เอา ตุ๊กตาห้ามเล่นเนี่ยนะ
โอ้ รู้สึกผู้ช่วยของเซียนช้างอ้าว
ห้ามเล่นตุ๊กตานะ
เออ โอ้เป็นไงฮะเดี๋ยวดูสกอร์ดูสกอร์
ครับ
โอ้ย 2-1 นะฮะ พี่ช้างนำพี่ช้างนำ เฮ้ย
ให้เสียเหรียญ100เลยดีกว่า เอาเปล่า
โอ้โห พอคะแนนเริ่มตามแล้วเริ่มเปรี้ยวเหรอพี่วานใหญ่ ใจเย็นนะใจเย็น
ทำไม100มันหิวจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเวลาหมดแล้วเว้ย
3-2 แล้ว
อะไรนะครับ
เอาเรียบร้อยฮะ
หาเหรียญง่ายนะ
เฮ้ยพี่ช้างอ่อยเปล่าเมื่อกี้ยังนำอยู่เลย
3แล้ว
ไปสี่แล้วเข้ากันเข้ากันแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเริ่มหล่นแล้วอ่ะ
อ้าวเป็นไงฮะ
ยังเวลาอีก
5-4 5-4
เวลายังมี
เอา โอ้โหพี่วาฬ พี่วาฬ
อ๋อ
ตกลงผมอยู่ทีมใครวะเนี่ย
เราอยู่ฝั่งไทยแล้วเนี่ยตากล้อง
เฮ้ยอย่านี่อย่านี่อย่านี่
เฮ้ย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  เฮ้ย
เอา
6-5 แล้วครับ พี่เช้าจะตามทันหรือว่าจะโดนทิ้งห่างฮะ โอ้ยโห โต้กันมันไฟแลบเลยอ่ะ โอ้ เฮ้ยจริงเหรอ เอาหมดเวลาเลยอ่ะโอ้
พี่วานชนะ
7-5 ฮะนี่ครับดูโฉมหน้าผู้ชนะฮะอ๋อ
ใน ตอนนี้เราเริ่มไม่หัวร้อนแล้วคุณหัวร้อนไหม
อ๋อนี่
หาเหรียญง่ายจังเลยเว้ยเอามาพี่เอามา
นี่ไปแลกให้
น่าสงสารน่ะ ไปเลยไปแลกเลยเราต้องรีบไปทวงเลย
ร้อยหนึ่งพอ
ของฟรีมันช่างหอมหวานเหลือเกินของของข้า ของของข้า มีความสุขอ่ะ เพื่อนกันเพื่อนกันนะผมให้คุณ50 5 8เราเป็นเพื่อนกันแล้ว50ไม่หรอกจะได้ไปหยอดช่วย ไปเล่น2ตู้เลยดีกว่าตู้ที่ใหญ่ที่สุดและตู้ที่เล็กที่สุดดีกว่า VS กันว่าใครอ่ะจะได้5เหรียญแล้วก็เพิ่มกันเป็น6เหรียญแล้วก็เอามาคนละเหรียญสินี่ไง6เหรียญก็ไปเล่นตู้ใหญ่30ตู้เล็ก30ไงคนละ30ไปทุกคนไปทุกคนครับเราก็มาเพิ่มอีก1เหรียญเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหยอดคนละ3เหรียญต่อตู้ละกันเพราะเรามีแค่
6 เหรียญ
60 บาท นี่คือตู้ที่ใหญ่ที่สุดก่อนตู้ที่ใหญ่ที่สุดของร้านครับทุกคนหลักการทำงานของตู้ใหญ่พี่ช้าคิดว่าเป็นยังไง
น่าจะกดจังหวะสองน่าจะไม่ได้มั้งอันนี้เดานะ
ไม่รู้ใช่ไหม เพราะมันมีตัวเล็กด้วยเนาะคือขามันใหญ่
ขาใหญ่แต่ตัวเล็ก
แต่มีตัวเล็กด้วยเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะต้องกด2จังหวะหรือเปล่าอย่างนี้เราถามพนักงานได้ไหม
เขาอาจจะไม่บอกเหลี่ยมหรอกไม่รู้
เขาไม่บอกเหลี่ยมแต่เขาอาจจะรู้ว่ามันเป็น2จังหวะหรือเปล่า
อ่าใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองถาม ครับนี่เป็นตู้กด2จังหวะหรือเปล่า เห็นไหมตู้นี้กดจังหวะเดียวก็คือว่ากดทีเดียวมันก็จะเข้าไปคีบเลยใครเริ่มก่อน
เปิดให้ดูหน่อยแล้ว
เปิดให้ดูอ้าวครั้งละ20ดิ
โอ้ เลยเหรอฮะ2 เหรียญเลย
เอาอันไหนดีอะ
โอ้ slow ด้วยนะ
slow อะ slow เราเอาใกล้ก่อนนะ
เลือกเอาเลือกเอา
อะไรก็ตามเล่นใกล้เหลี่ยมก่อนใหญ่มากอะทุกคน
โอ้ดูวิธีดูเหลี่ยมของแกสิฮะโอ้โหจริงจังมากฮะ มันใช่เหรอครับพี่วาฬเวลาก็เดินนะฮะ เป็นไงฮะดูการตกของแก แล้วก็ แต่ละคนเวอร์วังอลังการมากฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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  เอา ตอนนี้หัวเริ่มอุ่นๆแล้วใช่ไหมฮะ
ไป
เหลือ4 เหรียญเลย
เหลือสี่แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงพลาด
ไม่ ขาน่าจะอ่อนแรง
อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนแรงเอาตัวไหน
ใช่ เพราะมันค่อยๆเนี่ย slow slow
ใช่แค่เล็กเนาะยังมีปัญหาเอาตัวเหลืองบ้าง
ใช่ใช่
พลาสติกมันลื่นหรือเปล่าเนี่ย
ตัวใหญ่เลย
คุณนี่วัดใจนะ
เอาต้องวัดไปเลยอย่างนี้เราปล่อยเลย
ถ้าแบบ
คุณปล่อยเลย
ไม่มีท่าด้วย
โอ้ ปล่อยให้มันลงเองเลยใช่ไหม
นั่นไง
เอาแค่นี้
กดเอง
กดให้โมโห มันเป็นกู้จังหวะเดียวอ่ะมันเป็นตู้กดจังหวะเดียวนั้นเราก็รออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้าง
เอาเขย่าด้วย
โอ้เขย่าไหวเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ลอยลอย
เฮ้ย
เฮ้
ไม่
เออลอยได้นิดเดียว
ย
ได้สะกิดเลยว่ะอ่ะคนละเหรียญมา
นี่นะครับเพื่อนๆทีแรกนะฮะมันเหมือนมันจะเกี่ยวพลาสติกขึ้นมานะฮะ แต่เสียดายครับหลุดไปได้ครับเสียดายมาก
โอเคมาคนละเหรียญปรึกษากันก่อนจะเอาอะไร
เอาพี่วาฬลุยเลยคนชนะเอาเลยคนชนะเอาอะไรก็ไม่ผิดหรอก
ปรึกษากันสิ อ่ะช่วยแต่งเหลี่ยมหน่อยเป็นไงบ้างคิดว่า
ถ้าให้แต่งเหลี่ยมนี่ต้องมีสินสอดทองมั่น
เดี๋ยวครับ
นั่นแต่งงานนั่นแต่งงาน
โอ้
ไป
ไป
ลงแล้วครับเพื่อนๆ
โอ้โหสโลจริงว่ะ
เออ
เฮ้ยยังไง ยังไง ยังไงเฮ้ยยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง
เฮ้
เฮ้ย
ย สโลมาก
อ่ะสรุปตู้ใหญ่ก่อน
ตามที่เห็นมันก็ถ้าเขาเหลี่ยมเป๊ะน่ะอาจจะมานะ
แต่ว่าถ้ามันไม่เหลี่ยมก็กล้ามเนื้อมันจะอ่อนแรงเลยเนาะ
ใช่
เราไปดูตู้ที่เล็กที่สุดของที่ป่ะ
ไปครับ
มาทุกคนนี่คือตู้ที่เล็กของที่สุดที่เนาะก็คือเขาเรียกว่าตู้อะไร
ได้ รถบัส
ตู้รถบัสเห็นไหมทุกคนข้อดีของตู้รถบัสคืออะไรมันเล่นได้พร้อมกัน6 คนเลยนะทุกคน
แล้วก็มันจะมีให้ลุ้นว่าเราจะได้เล่นฟรีกี่รอบ
เฮ้ย
จอดไปมันหมุน ถ้าได้5นี่คือได้เล่นได้ฟรี5รอบ
ตามความคิดของเซนชาร์ปอะคิดว่าเป็นตู้ท่าป่ะเอาตรงๆตู้ท่าหรือตู้สุ่ม
ตู้สุ่ม
คิดว่าเป็นตู้สุ่มเลยเหรอ
ใช่ขนาดนี้มันยังสุ่มเลย ตะกายง่ายๆ
เราก็ไม่ได้ว่าทางร้านนะแต่ว่าเราคิดว่าเองก่อนนะเราคิดว่าน่าจะเป็นตู้สุ่มเพราะว่านี่มันสุ่มอ่ะพี่ชาร์ปเล่นก่อนผมให้สิทธิ์พี่เป็นพี่ชาร์ปเนี่ยลักษณะการเลือกเนี่ยมาดูก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างตู้นี้เป็นโดเรมอนใช่ไหม
อ่า ใช่ เหลี่ยมมาตรฐาน
อ่ะตู้นี้เป็นนาฬิกา
กา
ก็มีหลากหลายสไตล์นะทุกคนนี่เนี่ยนี่ขาใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะทุกคน ตู้นี้ก็เหมือนกันนะลักษณะ มาดูตรงนี้ฝั่งนี้โอ้โหตู้นี้ให้หนักแน่นมากอ่ะตู้นี้แน่นนะทำไมถึงแน่น
มันอาจจะอันนี้อาจจะตายตัวล่าง
อันนี้อาจจะสไตล์ตู้ลากใช่ไหมแต่คิดว่ายังไงก็สุ่ม
ใช่ยังไงก็สุ่ม
แล้วเนี้ยก็เหมือนเดิมแต่ขาเล็กนะสังเกตขาแต่ละตู้นะไม่เท่ากันเนาะ
เดิม ใช่ เท่ากัน
ตรงท้ายขบวนเนี่ยจะใหญ่มันมี6 เหรียญแต่รอบรถเนี่ยมันมี6ช่องคนละช่องเลยช่องแรกเอาให้ใคร
วาง
ทำไมผมต้องก่อนละเหมือนยากก็ต้องลงผมก่อนพี่จ๋าคิดว่านี่มันตู้ท่าใช่ไหม
ถ้ามันมีไง
แล้วมันจะหมุนยังไงอ่ะ
ไม่เราเล่นก่อนตอนจบมันจะหมุน
แต่ขามันดูกว้างมากเลยนะทุกคน
ใช่ดูวิธีงับของมันนะ
มาลุ้นไปด้วยกันครับตู้แรกฮะ
สองจังหวะหรือเปล่าเนี่ยยังไม่รู้เลย
จังหวะ
หุย
เฮ้ย
เหมือนงับแรงอ่ะ
ใช่มันจะงับแรง
แต่มันจะอ่อนแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ชัดเพราะว่ามันติดเนาะพี่ช้าตู้สองนาฬิกาคุณเป็นคนไม่มีเวลานี่
ตัวนี้ ใช่ ตู้สองนาฬิกา อ้าวเล่นได้2 ที
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่สุ่มได้อีก2ทีทุกคนนี่คือตู้สุ่มโคตรมันเลย
โอ้ได้เล่นฟรี2 รอบนะฮะนี่ฮะนี่ฮะไปแล้วฮะ โอ้โหเฮ้ยเวลาเดินอยู่พี่ เฮ้ยเวลาเดินอยู่พี่
แม่ ดวงมันดีเหลือเกินถ้าจะเกิดแล้วแต่ไม่มีตัวเล่นว่ะ สองจังหวะนะ นี่พลาดตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรเหลืออีกทีนะครับ
ได้อีกอันหนึ่งอ่ะ
เหรียญเดียวเล่นได้ตั้ง3 รอบ แต่เราจะมันไปไหน มันกว่าตู้อีก
เอาตัวโดดๆไปก่อนได้ป่ะ หัวร้อนอ่ะพี่ครับ
จอดไปแล้ว
เขาหยอดไปแล้วเห็นไหมถ้าเราไม่เอาขาออกมามันก็เล่นได้เรื่อยๆเวลาไม่เดินครับ
เอากดไปเลย
อุ้ย
เฮ้ย
เรามารู้กัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อแล้วก็ลุ้นให้
ก็ยังลุ้นได้
ตึกอ้าวได้สอง
อ้าวโอ้โห เฮ้ยดวงดีทั้งคู่นะฮะ
ได้สองเหมือนกันมา
สนุกกับตู้ใหญ่เนาะพี่
โอ้ย มันก็แล้วแต่คนชอบอะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เหมือนกันก็คือร้อนทั้งคู่อะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อันนี้ไม่เถียง
เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยแน่นว่ะ
มาละมาละเฮ้ยนิดนึง
แน่นว่ะ เฮ้ยเอาใกล้ป่องไหม
ต้องลองต้องลอง
ใกล้ป่องจะดีกว่าไหมก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ต่าง
ไม่ต่างเลยใช่ไหม
ส่วนใหญ่ไม่ต่าง
ถ้าเข้าท่าก็บิน
ถ้าตัวเนี่ยใช่
เอาใกล้ป่องเลยนะฮะ
ไม่เข้าเลย
ครับคุณนี่ไม่เหมาะกับตู้เล็กเลยนะ
เห็นไหม
1-2ได้ไหม 1-2ได้ไหม มาลุ้นกันมาลุ้นกันต่อ
ลุ้นครับ
อด
สีแดงก็คืออดนะครับทุกคน
โอ้แต่ถ้าเกิดได้อันนี้โชคดีนะฮะได้เลข 5เลย่อะ
ใช
ไปเป็นจ๊าบ อันนี้ 1-2 เลยครับเพื่อได้หมด
ทำเพิ่มปั๊บ
เฮ้ย เหมือนเรามาเล่นเหมือนเล่นดวงอ่ะ
ไปเล่นดวง
เกมวัดดวง
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ทำไม เมื่อกี้ 2ก็2เหมือนกัน
เออ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อาจจะไม่สุ่มนะเดี๋ยวรอดูอันนี้นะ
ลองมาดู
การที่เราเล่นหลายๆตู้เนี่ยมันดีนะเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแถวเนี้ยบอร์ดอันนี้หรือเปล่า
อ่าใช่
แถวนู้นฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนกัน2แถวนี้ไม่ได้ลองดูแถวนี้ อ่ะหลักการของการคีบตุ๊กตาที่ถมๆกันแบบนี้ทำยังไงพี่ครับ
ตุ๊กตาที่เขาคีบเมาข้างบนแล้วดีกว่า
เนี่ยเหรอ
คนอื่นเล่นไว้
เนี่ยนะ
ใช่ใต้ปล่อง
ให้มันลอยๆแล้วกัน ส่วนท่าไหนก็หนีไปก่อนเลยเพราะว่า
อย่างตัวนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปก่อนเหลี่ยมไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้
เหลี่ยมเหลิมไม่ได้ใช้ทั้งสิ้นอ่ะ
เฮ้ยโดนไหม
โอ้
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ย นิดเดียวอ่ะ
รอสุ่ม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 
มาลุ้นกันครับเพื่อนๆ เฮ้
อุ้ย
ย
นี่แหละดวงคนมันจะได้อ่ะทุกคน
โอ้โหอย่าเพิ่งโม้พี่เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวอายเขา
เฮ้ยจะเอาตูดแล้วหัวดีวะได้หมดแล้วเนาะ ชั่วโมงเนี้ย
เอาหัวไหล่ตูด
อุ้ยได้อุ้ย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 
อึ๊บ อุ้ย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 
เฮ้ย ไม่ไง
พี่จ๋าเอาพี่จ๋าดีกว่า
มาทำไมฉันหัวร้อน
อ่ะ ดูซิอันนี้จะได้หนึ่งอีกไหม
ครับ
ทำไมคุณเอาอันนี้เลยอะเพราะอะไร
ดูสิอันนี้ก็อยู่ใน
มันตั้งหมดเลยทุกคน
ตั้งก็ไม่ถึงด้วยเอาตัวนี้อยู่ข้างไม่ถึงด้วย
อะ
นี่
อะไรอะไรอะไร
เอา ลั่น
ฮะ
ลั่นมือลั่น
มือลั่น
วางปุ๊บโดนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดู
สีแดงอีก
สีแดง
เมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเฮ้ยมันก็ไม่ได้ตั้งบอร์ดนี่อย่างเงี้ยมันอาจจะสุ่มจริงๆว่ะทุกคน
น่าจะดวงแล้วแหละ
ดวงละโอเคงั้นก็สรุปตู้เล็กตู้ใหญ่ที่นี่เป็นไงบ้างตู้
ก็เล่นสนุกนะ
เต้นเล่นสนุกแล้วตู้ใหญ่สนุกไหม
ตัวใหญ่ก็สนุกนะถ้าเข้าเดียว
ความสนุกของการเล่นตู้รถบัสคือตู้เล็กเนี่ยเป็นยังไง
เราได้เล่นเหรียญเดียวอัดมีสิทธิ์6 รอบเลยไงจะได้ B5 อย่างเงี้ยใช่สนุกตรงนั้นแหละครับ
นั่น น่ะสนุกตรงนั้นแหละ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าตู้สุ่ม
ใช่
สนุกตรงนี้แต่ว่าการคีบตุ๊กตาก็เรื่องรองลงมาแล้วกันโอเควันนี้เรารู้จักการ2ตู้นะครับทุกคนก็คือตู้ที่ใหญ่ที่สุดและตู้ที่เล็กที่สุดของร้านในห้างใครชอบนะกดไลค์พี่วาฬด้วยเดี๋ยวเรามีภารกิจดีกว่าเราจะลองไปเล่นตู้ดิจิตอลป่ะ
ตอนใช่
ถ้าทุกคนนะครับอยากรู้ว่าตู้ดิจิตอลทำงานยังไงก็ตามพี่วาฬไปดูในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับผม